ครับสวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการใช้คำสั่ง sequence นะครับใน Excel อ่ะเราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพเหมือนกันนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการรันลำดับนะครับ รันลำดับของคนเนี่ยเราโดยมากเราก็จะทำแบบนี้ใช่ไหมครับ ทำแบบนี้แล้วก็ ลากไปใช่ไหมครับหรือ double click ไปนะครับไปจนสุด แบบนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่ เราทำไปลักษณะแบบนี้ครับแล้วเรามีการตัดลำดับ เรามีการตัดแถวออกนะครับผมจะตัดแถวที่304ออกไปนะครับ ลองดูนะฮะผมจะลบปุ๊บ สังเกตดูครับ ลำดับเนี่ยมันจะถูกข้ามไปโดยไม่รู้ตัวนะบางทีเราตัดไปหลายคนนะครับ นะ302 303เห็นไหมครับ แล้วก็อะไรต่อครับ305ครับลำดับมันกระโดดไป สุดท้ายเราก็ต้องมาไล่คุมดำใหม่แล้วก็ลากใหม่นะครับ คราวนี้อาจารย์มีอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับมันคือการใช้คำสั่ง sequence นะครับเดี๋ยวอาจารย์เอากลับเป็นแบบเดิมก่อนนะฮะ โอเค คำสั่ง sequence ใช้แบบนี้ครับ โอเคนะครับเราก็ ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับว่าใส่คำสั่งเข้าไปนะครับเท่ากับ sequence sequence ตามด้วยจำนวนแถวที่เราต้องการนะครับเราจะไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับสมมุติว่าตรงนี้เราต้องการที่307คนใช่ไหมครับเราก็ใส่ไป307จริงๆมันสามารถใส่แทรกได้เพิ่มอีกนะครับแต่ว่าผมใส่เท่านี้พอนะฮะ307นะครับ มันก็จะรันลำดับให้เลยปุ๊บ ไล่ไปเรื่อยๆครับจนถึงเท่าไหร่ครับ307แบบนี้เลยนะครับคราวนี้ ข้อแตกต่างของมันคือถ้าเรามีการ ลบคนออก สังเกตนะฮะผมจะลบคนนี้ออกคนที่304แล้วก็เลขตรงนี้คือ21นะครับผมลบออก เดี๋ยวซูมให้ดู ลบ ปั๊บ เห็นไหมครับ304มันจะไม่ถูกเคลื่อนไป มันจะไม่มีทางเลขกระโดดเลยมันก็จะไล่ของมันไปอย่างนี้ครับลบอีกคนก็ได้ครับ เห็นไหมฮะมันก็จะไม่มีทางที่เราจะลืม หรือทำเลขมันกระโดดไปเป็น303แล้วไป305ลำดับมันจะถูกคงสภาพอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเราก็สามารถไปดำเนินการให้มันพอดีได้นะครับหลังจากสมมติว่าเสร็จละ เหลือ2ตัวสุดท้ายแบบนี้นะฮะเนี่ย เราก็จบละ เนี่ยเท่านี้ครับเราจะลบลองดูลบนะฮะสังเกตว่าลบมันจะไม่ไปวิธีคือเราไปเปลี่ยนเลขตรงนี้307นะฮะเราก็ลดไปอีก2คนนะครับ ลองดูนะ307ลดไปอีก2คนเหลือ305 enter ครับเสร็จแล้วครับ ไปดูลำดับ เห็นไหมฮะเป๊ะเลยครับไม่มีกระโดดเลยครับ ลำดับเราก็จะไม่กระโดดมันก็จะคงที่แบบนี้ตลอดเลยนะครับก็สามารถป้องกันข้อผิดพลาดเวลาเราทำการลบคนนี้ลบคนนี้ลบคนนี้ไปแล้วแล้วเราก็ลืมลากใหม่นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ